สวัสดีค่ะ วิชาเทคโนโลยีนะคะ วิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูผู้สอนครูยุพินอลันลักษณ์ค่ะ สำหรับนะคะคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นการทบทวนเนอะซึ่งเทอมที่แล้วเราก็เรียนไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนอีกรอบหนึ่งพร้อมกับการทำกิจกรรมนะคะ เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นักเรียนอุปกรณ์ตัวแรกค่ะ เราเรียกว่าตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตออัวตัว คอรอเอืองอเครื่อง ไม้เอกเครื่อง ตัวเครื่อง ตัวเครื่องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีดำค่ะนักเรียนนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมสีดำ ซึ่งตัวเครื่องเป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ควบคุมการทำงานทั้งหมดของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีภาพเราเรียกว่าจอภาพ จออจอพออาพอภาพ จอภาพนะคะ จอภาพเนี่ยเป็นอุปกรณ์นะคะสำหรับแสดงข้อมูลต่างๆค่ะนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย แน่นอนค่ะ เราเรียกว่าลำโพง ลออำลำ พอโองอโพง ลำโพงนะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงเสียงนั่นเอง ก็คือในขณะที่นักเรียนอาจจะเปิดเพลงหรือว่าเปิด การ์ตูนดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันก็จะมีเสียงออกมาในช่องของลำโพงถูกไหมคะ ภาพก็จะออกมาในส่วนของจอภาพนั่นเอง ตัวต่อไปค่ะนักเรียนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวกลมๆยาวๆน่ารักน่ารักเราเรียกว่าเมาส์นะคะ มอเอาเมาส์ เมาส์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คลิกเพื่อเลือกสิ่งที่เราต้องการค่ะนักเรียน สมมุติว่านักเรียนใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ แล้วนักเรียนจะเข้าใช้โปรแกรมแล้วกันนะคะ โปรแกรม Paint อย่างเงี้ย เราก็เอามือเนี่ยจับไปที่เมาส์นะคะ แล้วก็ขยับไปขยับมาเลื่อนไปนะคะ ไปที่โปรแกรม Paint แล้วก็ทำการคลิกนั่นเองนะคะ ในส่วนของการใช้เมาส์หรือว่าการใช้แป้นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ดูกันในคลิปถัดไปนะคะ ต่อค่ะ แป้นพิมพ์ค่ะ แป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆมากมายค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะ เรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งแป้นพิมพ์หรือว่าที่เราเรียกว่าคีย์บอร์ดเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้พิมพ์ตัวอักษรตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายต่างๆนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย จำได้ไหม อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย หรือว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีมันมีประโยชน์มากมายอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็จะมีตัวเครื่อง ถูกไหมคะ ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีดำตัวเครื่อง 2 คือจอภาพจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีภาพนะคะ 3 คือลำโพง ลำโพงคือส่วนที่จะมีเสียงออกมานั่นเองนะคะ 4 คือเมาส์ นั่นคือ เมาส์จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่เมาส์นะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอะไรเอ่ย ใช้ในการคลิกนั่นเองนะคะ และสุดท้ายคือแป้นพิมพ์หรือที่เราเรียกว่าคีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษรแล้วก็ ตัวเลขหรือว่าเครื่องหมายต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่เราจะต้องทำกันค่ะนักเรียน กิจกรรมเนี่ยนะคะเป็นใบงานนะคะ เป็นใบงานที่เราไม่ต้องปริ้นออกมานะคะ แต่ว่าเราจะเข้าใช้งานในมือถือ แท็บเล็ต iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เราไม่ต้องปริ้นนะคะ ไม่มีการปริ้นนะคะ แค่เรากดลิงก์ที่คุณครูที่เขา ลงคลิปเนี่ย ที่เขารวมคลิปอะค่ะ กดลิงก์ไปนะคะ แล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาใบงานแบบนี้ในมือถือของเรา หรือว่าใน iPad Tablet ของเราก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้ กิจกรรมหรือว่าใบงานที่ครูให้ทำกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะมีวิธีการเข้าใช้ งาน Worksheet นะคะ เป็นในเรื่องของใบงานที่ครูให้นักเรียนไปนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ครูประจำ ห้องหรือว่าครูที่เขารวบรวมคลิปเนี่ย เขาก็จะส่งลิงก์ในส่วนของใบงานที่ครูได้ให้เขาลงไป เป็นในเรื่องของใบงานที่ 1 คือการจับเส้นโยงคู่อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วเนี่ย ให้เรากดตัวที่เป็นภาษาอังกฤษสีฟ้านั่นเลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ เราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ จะมีชื่อนามสกุลชั้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงชั้นตรงขอโทษค่ะ ตรงชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นเนี่ย จะมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ถูกไหมคะ ให้เราเอานิ้วหรือว่าบางคนอาจใช้ปากกาค่ะ ถ้าบางคน ใช้ในคอมพิวเตอร์ก็คือเอาเมาส์ไปคลิกได้เลยนะคะ เอาไปจิ้มที่สี่เหลี่ยมนั่นเลย แล้วเราก็พิมพ์ชื่อไปค่ะ พิมพ์ชื่อของเรานะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนค่ะ นามสกุลค่ะ แล้วก็ชั้นป.1 ทับอะไรก็ว่ากันไปนะคะ จากนั้นค่ะให้เราย่อค่ะ ย่อในที่นี้ คือสำหรับคนที่ใช้มือถือนะคะ เพราะว่ามือถือเนี่ยบางที มันเต็มหน้าจอเกินไปนะคะ แล้วก็ย่อมาค่ะ ให้มันพอดีกับหน้าจอของเราเนอะนะคะ ให้เราเห็นคำว่า finish ที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ เห็นไหม finish ที่อยู่ด้านล่างจะเป็นสีฟ้าๆนี้นะคะ ที่อยู่ด้านล่าง นักเรียนดูใบงานนะคะ เขาบอกว่าใบงานที่ 1 เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะป.1 คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่ชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องนะคะ จะมี อยู่ 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เนี่ยเขาบอกว่าเมาส์ 2 ตัวเครื่อง 3 แป้นพิมพ์ 4 จอภาพและ 5 ลำโพงค่ะนักเรียน แล้วด้านหลังก็จะมีภาพเห็นไหมคะ มีภาพทั้งหมด 5 ภาพ ให้นักเรียนอ่านแล้วจับคู่นะคะ อย่างข้อแรกเมาส์นะคะ เราก็ดูค่ะว่าเมาส์เนี่ยตรงกับภาพไหนให้เรานิ้วของเราเลยค่ะ จะเป็นนิ้วเป็นปากกาหรือว่าบางคนที่เข้าใช้งานในคอมพิวเตอร์ก็จับเมาส์ไปนะคะ ใช้นิ้วนะคะครูใช้สำหรับมือถือเนอะนะคะครูใช้นิ้ว เอานิ้วของเราไปวางที่จุดค่ะ หลังจุดขอโทษค่ะ หลังข้อความคำว่าเมาส์ข้อ 1 จะมีจุดสีส้มถูกไหมคะ เราดูแล้วเราเห็นเมาส์แล้วเราก็ลากมาแบบนี้ค่ะ ลากมาเลยค่ะจนถึงภาพเมาส์เห็นไหมคะ ข้อ 2 นักเรียนก็ดูไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูอันนี้ครูลากไปนะ นักเรียนทำเหมือนทุกข้อเลยนะคะ เมื่อเราทำครบ 5 ข้อแล้วให้เรากดตัวภาษาอังกฤษด้านล่างค่ะ ที่เป็นกรอบสีฟ้าเห็นไหมคะ กรอบสีฟ้าตัวหนังสือสีขาว คือคำว่า finish ก็คือเสร็จแล้ว กดไป 1 ครั้งค่ะ เมื่อกดไป 1 ครั้งเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างกรอบสีขาวขึ้นมานะคะ มีไอคอนอยู่ 2 ไอคอน ให้เราเลือกไอคอนแรกที่เป็น แว่นขยายนะคะ ก็คือเป็นการเช็คคำตอบของเราว่าเราได้กี่คะแนน เอามือกดไปเลยค่ะ 1 ครั้ง เห็นไหมคะ คะแนนก็จะขึ้นมาจาก2 คะแนนเต็ม 10 นะคะ จากนั้นให้เราแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอที่มือถือหรือ iPad แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่นะคะ แคปหน้าจอมานะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปในอัลบั้มห้องของตัวเอง ซึ่งอยู่ในกลุ่มของ LINE เทคโนโลยีป.1 นะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้เราส่งเข้าไปในอัลบั้มห้องของตัวเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเข้าไปทำงานนะคะ ในส่วนของ Worksheet นั่นเองนะคะ เราไม่ต้องปริ้นนะคะ ขอย้ำว่าไม่ต้องปริ้นแค่เข้าไปทำในมือถือของเรานะคะ มือถือแท็บเล็ต iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เราแคปหน้าจอส่งเข้ามาหาครูแค่นั้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน